สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะคะ เชื่อมต่อตารางด้วยคำสั่งจอยค่ะ ไปที่ Catalog ค่ะ ไปที่ RTRGS ค่ะ เลือกปราจีนบุรีนะคะ ให้เลือกเป็นซอย GRP นะคะ จากนั้นค่ะ ลากข้อมูลซอย GRP ออกมาเลยค่ะ แล้วก็ลากข้อมูลซอยโค้ดออกมาเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกขวาที่ซอย underscore GRP ไปที่ Open Attribute Table ค่ะ แล้วก็คลิกขวาที่ซอยโค้ด Open ค่ะ จะนำข้อมูลซอย ID มารวมกันนะคะ คลิกที่ซอย ID เลยค่ะ จากนั้นไปที่ Table Option ค่ะ ไปที่ Join and Delete ค่ะ กด Join ค่ะ อันที่ 1 เลือกเป็นซอย ID ค่ะ 2 ก็เลือกเป็นซอยโค้ดนะคะ ช่องที่ 3 เลือกเป็นซอย ID จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเชื่อมต่อตารางด้วยคำสั่ง relate ไปเปิดข้อมูลที่ lab 5 ขึ้นมานะคะ จากนั้นลากอำเภอค่ะ จากนั้นลากตาราง village underscore relate ออกมานะคะ คลิกขวาที่อำเภอค่ะ เลือก Open Attribute Table ค่ะ คลิกขวาที่ Village นะคะ เลือก Open ค่ะ เลือกข้อมูล Arm Code นะคะ จากนั้นก็ไปที่ Table Option ค่ะ เลือก Join and Relate ค่ะ จากนั้นเลือก Relate ค่ะ ก็จะขึ้นตาราง Relate ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ช่องแรกให้เลือก Arm Code ค่ะ ช่องที่ 2 ก็ Relate นะคะ ช่องที่ 3 ก็ Arm Code ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ Table Option ค่ะ ไปเลือกที่ Relate Table ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลที่เป็น Relate ออกมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการทางสถิตินะคะ ไปลากข้อมูลอำเภอมานะคะ จากนั้นคลิกขวาที่อำเภอค่ะ เลือก Open Attribute Table นะคะ จากนั้นให้คลิกขวาที่ Area เลือกค่ะ ก็จะได้ข้อมูลทางสถิติแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสร้างกราฟให้เปิดที่ Lab 5 ค่ะ ลากชั้นข้อมูลอำเภอมานะคะ จากนั้นเลือก View ค่ะ กราฟ Create ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ช่องแรกให้เลือกเป็น Bar นะคะ ช่องนี้ก็เลือกเป็นอำเภอค่ะ เลือกเป็น Area ค่ะ จากนั้นเลือกสีค่ะ ก็จะเลือกเป็นแบบพีระมิดนะคะ จากนั้นกด next ค่ะ นี่ก็จะเป็นการแสดงชื่อกราฟนะคะ ให้เลือกชื่อ ให้ใส่ชื่อกราฟค่ะ จากนั้นกด finish ค่ะ จะได้แท่งแสดงกราฟขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คลิกขวาที่กราฟค่ะ กด Export ค่ะ เลือกที่ JPEG นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ พิมพ์ตามใจเลยนะคะ กด Save ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างรายงานค่ะ เลือกที่ View ค่ะ แล้วก็ Report ค่ะ Create ค่ะ จากนั้นเลือกข้อมูลที่ต้องการจะทำรายงานเลยนะคะ จากนั้นกดลูกศรค่ะ กด Next ค่ะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วก็ Next ค่ะ กด Next เลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เลือกรูปแบบการทำรายงานนะคะ เลือกตามใจเลยนะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ กด Finish ค่ะ ก็จะได้รูปแบบรายงานขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ